ความสงบนั้น ภายนอกได้แก่สภาวะการที่เรียบร้อย เป็นปกติ ไม่มีความวุ่นวายขัดแย้ง ไม่มีการเอาเปรียบเบียดเบียน หรือมุ่งร้ายทำลายกัน ภายในได้แก่ความคิดจิตใจที่ไม่ฟุ้งซ่าน หวั่นไหว หรือเดือดร้อนกระวนกระวาย ด้วยอำนาจความมักได้ เห็นแก่ตัว ความร้ายกาจเพ่งโทษ ความหลงไหลเห่อเหิม อันเป็นต้นเหตุของอกุศลทุจริตทั้งหมด การทำความสงบนั้นต้องเริ่มที่ภายในตัวในใจก่อน เมื่อภายในสงบ ความคิดจิตใจก็ตั้งมั่น สามารถคิดอ่านด้วยเหตุผล ความละเอียดรอบคอบ และสามารถค้นหาจำแนกข้อเท็จจริง ถูกผิดดีชั่วได้ โดยกระจ่างและถูกต้อง จึงเกื้อกูลบุคคลประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีงาม ตามแนวทางที่สุจริตเหมาะสมได้ และย่อมจะส่งผลสะท้อนถึงภายนอก ให้มีความปกติเรียบร้อย Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม